ปังสุดๆ หลังจากน้องๆเบมอนกลับมาถึงเกาหลีใต้ค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจจาการ์ตา fan meeting นะล่าสุด วาย จี ก็ปล่อยข่าวมาเลยจะตู้ม หลังจากน้องๆถึงเกาหลี วาย จี รายงานว่า BABYMONSTER จะแสดงเพลง Like That ใน M Countdown ในวันที่ สิบสาม และ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ สอง วันนี้ค่ะแม่ ซึ่ง วาย จี เขาก็บอกว่าแม้ว่าจะมีตารางงาน fan meeting ในต่างประเทศที่อัดแน่นนะ แต่ว่าการออกรายการที่ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้านี้ก็จะถูกเตรียมขึ้น เพื่อตอบสนองต่อความคิดเห็นของ member ที่ต้องการจัดแสดงต่อหน้าแฟนๆ มากขึ้นผ่านรายการเพลง การแสดงเพลง Like That เป็นครั้งแรกในเกาหลีนี้ คาดว่าพวกเธอจะครองใจแฟนเพลงอีกครั้งด้วยทักษะในการแสดงสดที่ท่วมท้นป๊าดจากคำพูดนี้ค่ะ วาย จี เขาก็บอกว่าแม้ว่า fan meet จะแน่นนะ แต่ว่านี่คือการเตรียมขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อความคิดเห็นของน้องๆ member ในวงนั่นเองอู้อันนี้เป็นที่ชื่นชอบและก็ปลื้มใจแทนเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าน้องๆอยากจะแสดงต่อหน้าแฟนๆ คือ fan meeting มันไม่ได้มีที่เกาหลีใช่ไหมคะ แต่ว่าก็มีออกรายกงรายการอยู่เห็นไหม จะได้เห็นว่าก็คือบินเป็นนกเลยจ้าช่วงนี้ล่าสุดก็ถึงเกาหลีแล้ว หลายคนบอกว่ายุคนี้ค่ะ วาย จี ยุคที่หยางคุมนะแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแผ่วเลยค่ะ เพราะว่าเห็นตารางคือเหนื่อยแทนเด็กๆนะคะ แต่ว่าด้วยเบมอนเขาทำ pre-debut มานานแล้วนะคะ พอถึงเวลาเดบิวต์มันเหมือนติดจรวดจวดๆไปเลยจ้ะแม่พุ่งขึ้นมาแรงมากๆ performance บนเวทีก็คือจัดเต็มพร้อมและจ้ะสำหรับการก้าวสู่ศิลปิน โดยเฉพาะตลาด global นะคะ ยู เอส เอ วาย จี ไม่พลาดแน่นอน แต่ว่าเกาหลีก็จัดเต็มเช่นกัน แบบนี้คือเลิศแม้ว่าจะเหนื่อยแทนในการบินไปไปมามาของน้องๆเบมอน แต่ว่าเอ็ดก็มองว่านี่คือสิ่งที่หลายๆคนอยากเห็น อยากเห็นน้องออกงานเยอะๆ อยากเห็นน้องมี fan meet ต่างๆ ทั่วโลก ดังนั้นก็มาร่วมสนับสนุนน้องๆไปด้วยกันค่ะ เอาล่ะ อย่าลืมน้องๆมีแสดงเพลง Like That ในวันที่ สิบสาม และก็ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะคะที่ M Countdown Mnet มารอชมความปังกันเลย
Baby, would you like that? If I give some, would you give it right back? If I show you that I know where it's at.